อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ 43 เทพฝนบันดาล เย่เจิ้งชิงคารวะปรมาจารย์อี้ เย่เจิ้งชิงมองปรมาจารย์อี้ที่ค่อยๆเดินเข้ามา ยกมือคำนับ พูดอย่างมีความกังวล ปรมาจารย์อี้ที่ใบหน้าซึ่งไร้อารมณ์ใดๆ หยุดนิ่งครู่หนึ่ง แล้วพยักหน้าเบาๆให้เย่เจิ้งชิง สถานะอย่างปรมาจารย์อี้ หยุดเดินชั่วครู่ แถมยังพยักหน้าตอบกลับแกเย่เจิ้งชิง ยิ่งทำให้เย่เจิ้งชิงรู้สึกเต็มไปด้วยความยินดี แม้แต่โจอู่เจียงจวิน ขอบเขตอี้หยวน7ดารา ตงเฮอขอบเขตอี้หยวน5ดารา รวมถึงผู้นำตระกูลตู้หนึ่งในสามตระกูลใหญ่แห่งเมืองชิงเย่ ต่างไม่มีคุณสมบัติที่จะทำให้ปรมาจารย์ชายตามอง ปรมาจารย์อี้ เย่เจิ้งชิงมองด้านหลังของปรมาจารย์อี้ที่เร่งรีบเดินไปทางบุตรหลานตระกูลเย่ บนใบหน้าเผยให้เห็นถึงความตื่นเต้น จากนั้นก็ขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เย่เจิ้งชิงเข้าใจแจ่มแจ้งว่า ตนเองไม่มีคุณสมบัติที่จะทำให้ปรมาจารย์อี้หยุดสักครู่ ที่ปรมาจารย์อี้ไว้หน้าเขา ก็เป็นเพราะเย่เหวย แต่เย่เหวยพูดว่าตัวเองไม่ได้รับความกรุณาจากปรมาจารย์อี้ไม่ใช่หรือ แล้วเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ เพราะเหตุใดปรมาจารย์อี้จึงมาที่ตระกูลเย่อย่างกระทันหันล่ะ เย่เจิ้งชิงในใจเต็มไปด้วยความสงสัย ปรมาจารย์อี้มองเย่เหวยที่ย้อมไปด้วยเลือด หมดสติไปแล้ว แต่ยังพยายามพยุงตัวไม่ให้ล้มลงไป ในดวงตามีประกายวิบวับที่งดงาม มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นถึงเพียงนี้ ทั้งยังมีสภาวะจิตที่ยากจะเอาชนะ ในบรรดาคนรุ่นใหม่ มีน้อยมากจนนับได้แค่มือเดียว ถึงแม้จะอายุน้อย แต่หลังจากที่ผ่านความพ่ายแพ้นี้ ปัญหาของเย่เหวยจะต้องเติบโตอย่างมาก เย่เหวยในอนาคตจะต้องรุ่งโรจน์ไร้พรมแดน เย่เหวย หลินจือเหยียนที่นั่งราชรถมาพร้อมกับปรมาจารย์อี้รีบเดินเข้ามา ในตอนที่หลินจือเหยียนเห็นเย่เหวย ดวงตาสีดำเมื่อเหมือนหมึกก็ได้กลายเป็นสีม่วงสดใส ลมแรงที่ไร้รูปร่างพัดมา เสื้อผ้าสั่นไหวไปตามแรงลม ดอกทิวลิปตรงมุมเสื้อที่ปักด้วยไหมสีทองดอกหนึ่งกวัดแกว่งไปตามแรงลม อุณหภูมิรอบๆต่ำลงในทันที อย่าโถ เมื่อได้รับรู้ถึงอากาศที่ต่ำลงกระทันหัน สีหน้าของปรมาจารย์อี้เปลี่ยนทันที จากนั้นก็รีบหมุนตัวกลับมา ตอนที่เขาเห็นดวงตาที่มีประกายสีทองอ่อนๆทั้งสองข้างของเย่เหวย ใบหน้าก็เผยให้เห็นความตกใจที่ไม่ทันตั้งตัว เย่เหวยไม่เป็นอะไร ปรมาจารย์อี้มองหลินจือเหยียน พูดด้วยน้ำเสียงที่เร่งรีบ เขากังวลว่าจะทำให้หลินจือเหยียนไม่พอใจ ถึงแม้การพัฒนาของหลินจือเหยียนจะเป็นแค่ระดับจอมยุทธ แต่คนของตระกูลนั้นไม่เคยคิดจะใช้วิธีปกติเข้ามาจัดการ หากหลินจือเหยียนจะฆ่าคนตระกูลตู้เหล่านี้ทั้งหมด คนตระกูลตู้เหล่านี้ก็ไม่มีแม้แต่สถานที่ที่จะร้องไห้ ปรมาจารย์อี้ปลอบใจหลินจือเหยียนไปพาง สายตาจ้องมองไปรอบๆไปพาง บุตรหลานตระกูลเย่บาดเจ็บสาหัส หากไม่เร่งรีบรักษา เกรงว่าจะมีหลายคนที่ชีวิตน่าเป็นห่วง ปรมาจารย์อี้มีสีหน้าจริงจัง สองมือเขียนอักขระเซียนด้วยความไว ปรากฏอักขระเซียน 366 วิถีกลางอากาศ วิ่ง พลังหยวนที่เอ่อล้นมากมายไหลเวียนไปในอักขระเซียน อักขระเซียนทั้ง 366 วิถีต่างสั่นพร้อมกัน เกิดเป็นเมฆหมอกสีเขียว ปกคลุมลูกหลานตระกูลเย่ไว้ มีสายฝนที่เต็มไปด้วยพลัง แต่ละเม็ดแวววาวเป็นสีเขียวอ่อนๆ ค่อยๆตกลงมาใส่ร่างของบุตรหลานตระกูลเย่ สายฝนสีเขียวที่ช่วยฟื้นฟูทำให้อาการบาดเจ็บของบุตรหลานตระกูลเย่ถูกรักษาด้วยความไวที่เห็นด้วยตาเปล่า วิชาเทพเซียนสัตว์ต้องห้ามระดับลึกลับ เทพฝนบันดาล ตู้หยวนหมิง โจอู่ ต้งเฮ่อ ผู้แข็งแกร่งอี้หยวนทั้งสามคน ต่างรู้จักวิชาเทพเซียนที่ปรมาจารย์อี้ร่ายดี ในดวงตามีแสงแห่งความริษยาและความตกใจ เทพฝนบันดาล เทพฝนบันดาล เป็นวิชาเทพเซียนสัตว์ต้องห้ามระดับลึกลับ ไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดีขอแค่ยังมีลมหายใจ ก็จะสามารถรักษาให้หายเหมือนเดิม ภายในเวลาหนึ่งถ้วยชา มีกำลังวังชาเพิ่มขึ้น แถมยังช่วยบำรุงทะเลแห่งจิต จอมยุทธปะทะสัตว์ร้ายปะทะภูตผีปะทะสวรรค์ปะทะปฐพีจะต้องบาดเจ็บอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายๆครั้งที่ใช้พลังเนียนจนหมด ต้องเสี่ยงชีวิตต่อสู้จนเป็นอันตรายต่อทะเลแห่งจิต เมื่อถึงระดับอี้หยวน จะยังมีผู้ใดไม่ต่อกรกับอสูรหรือมารมากกว่า100 ครั้งบ้าง ดูเหมือนร่างกายของผู้แข็งแกร่งอี้หยวนทุกคน ต่างมีอาการบาดเจ็บภายในที่หลงเหลืออยู่ภายในทะเลแห่งจิต เทพฝนบันดาล วิชาเทพเซียนสัตว์ต้องห้ามระดับวิญญาณที่ปรมาจารย์อี้ไร่นั้น ไม่เพียงรักษาอาการบาดเจ็บภายในที่หลงเหลือในร่างกาย แต่ยังสามารถรักษาอาการบาดเจ็บภายในที่หลงเหลืออยู่ในทะเลแห่งจิต แต่เทพฝนบันดาล เป็นวิชาเทพเซียนสัตว์ต้องห้าม ถึงปรมาจารย์อี้จะเป็นผู้ร่าย ร่างกายของตนเองก็จะต้องได้รับความเสียหายบ้าง ไม่อาจร่ายได้บ่อยครั้ง 10 ปีก่อนหน้านี้หมู่มารทำลายเมือง ถึงแม้เมืองชิงเย่จะโจมตีจนมารพ่ายแพ้ แต่ทหารทั้ง8ของป้อมปราการล้วนได้รับบาดเจ็บหนัก พักรักษาตัว 3-5 ปี อาการบาดเจ็บภายในยิ่งรุนแรงขึ้น นอกจากการพัฒนาไม่ก้าวหน้าขึ้น ยังชี้ให้เห็นว่าถดถอย เจ้าเมืองยอมจ่ายล้านตำลึง เพื่อให้ปรมาจารย์อี้ร่ายวิชาเทพเซียนฝนบันดาลสักครั้ง วิชาเทพเซียนที่มีมูลค่าถึง1 ล้านตำลึง ตู้หยวนหมิง โจอู่ ต้งเฮ่อ ทั้งสามคนจะไม่ริษยาได้อย่างไรล่ะ แน่นอน นอกจากจะอิจฉาตาร้อนแล้ว ยังประหลาดใจด้วย เพื่อบุตรหลานของตระกูลเย่ ปรมาจารย์อี้ถึงกับไม่สนใจอาการบาดเจ็บที่จะเกิดต่อร่างกายของตน ร่ายวิชาเทพเซียนฝนบันดาล ดูออกไม่ยากว่า ปรมาจารย์อี้ให้ความสำคัญกับตระกูลเย่ขนาดไหน ครั้งก่อนที่ปรมาจารย์อี้ร่ายวิชาเทพเซียนนี้ ไม่ใช่เพราะท่านเจ้าเมืองจ่าย1 ล้านตำลึง สาเหตุหลักเป็นเพราะทหารทั้ง8ได้รับบาดเจ็บจากการต้านทานผู้นำฝั่งมารร้าย ไม่อย่างนั้น ด้วยนิสัยของปรมาจารย์อี้ อย่าว่าแต่1 ล้านตำลึงเลย2 ล้านตำลึงท่านก็อาจจะไม่ช่วย ปรมาจารย์อัครเซียน10 ดารา ที่เท้าครึ่งก้าวไปสู่ผู้ปกครองแห่งอัครเซียน ปรมาจารย์อี้จะขาดเงินหรือ ขอเพียงปรมาจารย์อี้ปริปาก คนจำนวนมากก็แทบจะนำเงินมาประเคนให้ ถูกเจ้างั่งตู้หยวนหมิงหาเรื่องมาให้เสียแล้ว เบื้องหลังของตระกูลเย่มีปรมาจารย์อี้หนุนหลัง ข้อมูลที่สำคัญถึงเพียงนี้ ตระกูลกลับไม่สามารถตรวจสอบได้ สมควรตายจริงๆ หากท่านเจ้าเมืองรู้ว่าข้าทำให้ปรมาจารย์อี้ขุ่นเคืองใจ ตำแหน่งผู้นำทางการทหารของข้าเกรงว่าจะจบสิ้นแล้ว ในใจของโจอู่ทั้งเกรงกลัวและกังวล มองตู้หยวนหมิงอย่างจงเกลียดจงชัง ส่งบุตรสาวหลานสาวของตระกูลตู้ไปกำนัน ตระกูลตู้กับคุณชายหลู่เฟิงก็จะมีสัมพันธ์อันดี เบื้องหลังของคุณชายหลู่เฟิงมีปรมาจารย์มู่ พูดถึงตำแหน่ง ปรมาจารย์มู่เทียบกับปรมาจารย์อี้ไม่ติด แต่อย่างน้อยก็สามารถมีปากมีเสียงได้ แล้วข้าโจอู่ล่ะ ข้าเป็นเพียงทหารเล็กๆคนหนึ่ง ไปทำให้ปรมาจารย์อี้ขุ่นเคือง ข้ายังจะสามารถยืนหยัดอยู่ในเมืองชิงเย่ได้อย่างไร โจอู่เกลียดชัง ผู้นำการค้าแห่งหลิงเหอต้งเฮอก็ยิ่งชิงชังยิ่งกว่า ในใจหวาดหวั่นเขาแค่ทำกิจการการค้าที่หลิงเหอ ต้องทำความรู้จักกับผู้คนมากมาย แต่หากมีผู้ใดรู้ว่า ผู้นำการค้าแห่งหลิงเหอทำให้ปรมาจารย์อี้ขุ่นเคืองแล้วก็ ถึงปรมาจารย์อี้มิเอื้อนเอ่ย แต่คงไม่มีผู้ใดกล้าไปมาหาสู่กับผู้นำการค้าแห่งหลิงเหอ การค้าที่เติบใหญ่เพียงคืนเดียวพินาศ ทรัพย์สินที่มีมาเป็นร้อยปีจะหมดสิ้นภายในพริบตา ในเมืองชิงเย่นี้ตำแหน่งและผลกระทบจากปรมาจารย์อี้ไม่มีผู้ใดสามารถเทียบได้จริงๆ แม้แต่ท่านเจ้าเมืองก็ยังต้องทำความเคารพเมื่ออยู่ต่อหน้าของปรมาจารย์อี้ ในครานี้ ในใจของผู้คนในยุทธภพที่มาร่วมชมนั้นสั่นเทิ้มไม่หยุด ปรมาจารย์อี้ร่ายวิชาเทพเซียนฝนบันดาลให้คนตระกูลเย่ยังไม่คิดราคา ผลร้ายของการร่ายวิชาเทพเซียนฝนบันดาลสูงมาก หลังจากที่ปรมาจารย์อี้ร่ายวิชาเทพเซียนจนจบ ใบหน้าก็ซีดขาวไปหลายนาที ในใจของพวกเขาสงสัย ตระกูลเย่และปรมาจารย์อี้มีความสัมพันธ์แบบใดกัน ตระกูลเล็กๆอย่างตระกูลเย่ มีคุณค่าอะไรที่ทำให้ปรมาจารย์อี้ให้ความสำคัญถึงเพียงนี้ เรื่องจริงจะปรากฏอยู่ในสายตาตอนนี้ ในหัวของทุกคนต่างมีความคิดเดียวกัน ต่อไปคงไม่สามารถหาเรื่องตระกูลเย่ได้ มีปรมาจารย์หนุนหลัง ตระกูลเย่ไม่ใช่ตระกูลที่พวกเขาอาจเอื้อมถึง ผู้ใดกล้ายุแย่ตระกูลเย่อาจจะต้องจบสิ้น ทุกคนต่างมองไปด้านหลังของปรมาจารย์อี้ แต่ละคนต่างเคารพ บุคคลผู้อยู่เหนือระดับทั้งปวง สามารถชี้นิ้วสั่งอย่างอิสระ ให้ตระกูลใดก็ได้มาลายหายไป จากความกรุณาของปรมาจารย์อี้ ตระกูลเย่ในอนาคตจะรุ่งโรจน์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เหล่าผู้คนจากยุทธภพในใจดั่งสายฟ้าแลบ หลังจากกลับไปก็อยากจะนำเรื่องราวเหล่านี้รีบไปรายงานผู้นำตระกูล ในอนาคตจะต้องมีไมตรีอันดีกับตระกูลเย่ ตระกูลเย่ที่เคยถูกละเลยอย่างไร้ค่า ในคราวนี้กลายเป็นที่ชื่นชมในใจของทุกผู้คน